ใครผ่านมาเห็นคลิปนี้ แสดงว่าคุณมีบุญสัมพันธ์กับอาจารย์ค่ะ ไพ่ที่กำลังจะเปิดต่อไปนี้ เป็นดวงชะตาของคุณในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันนะคะ มาดูค่ะว่าดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไร สับกันสดๆเลยนะคะ ไม่มีการเตรียมไพ่ใดๆทั้งสิ้นนะคะ ใบที่หนึ่งค่ะ คุณจะมีคนมารุมรักรุมชอบมากมาย รวมทั้งเรื่องงานจะมีโปรเจกต์ต่างๆเสนอเข้ามามากมายค่ะ ใบที่สองนะคะ ให้ระวังโดนแทงข้างหลังนะคะ ทำอะไรให้รอบคอบ เก็บเอกสารและสัญญาแล้วก็หลักฐานทุกอย่างเอาไว้ค่ะ ใบที่สามนะคะ ให้ระวังคนเล่นไม่ซื่อกับคุณ คน คนที่มาโกงคุณนะคะ ต้องระมัดระวังนะคะ เลือกโปรเจกต์ที่ซื่อตรงซื่อสัตย์จริงใจค่ะ แล้วก็ The Star นะคะ คุณจะประสบความสำเร็จในงานที่ทำ มีเกียรติยศชื่อเสียงเป็นคนเด่นดังในวงสังคมค่ะ ใบที่ห้านะคะ คุณจะได้เงินก้อนใหญ่ค่ะ เป็นหลักแสนหลักล้านหรือมากกว่านั้นก็ได้นะคะ สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณแล้วค่ะ ถ้าเกิดคุณยอมรับคำทำนายนะคะ ไปพิมพ์ยอมรับคำนะคำทำนายที่คอมเมนต์ได้เลยนะคะ แล้วกดแชร์ออกไป ขอให้ทุกคนโชคดีประสบแต่สิ่งดีๆเข้ามาค่ะ